ไม้แข็งแกร่งแข็งแกร่งใช่ไหม
อืม อืม
แล้วก็ ไอ้เค้กว่าจะซื้อให้ผมผมก็ให้ตังค์ไปแล้วก็ หายไปทั้ง
ทั้งเงินทั้งคน
ซื้ออะไรไปซื้ออะไร ไป
ผ้าปู
เดี๋ยวเขากำลังจะเตรียมมาให้แล้วเนี่ยพวกผ้าพวกอะไรมีแล้วหรือรออีกแป๊บหนึ่ง
มันนอนไม่ได้มันเหนียวโอ้ย
แล้วแถวนี้มีผ้าปูขายไหมผ้าปูที่นอนอ่ะ
ไม่มีไม่มีถ้าพ้นจากตลาดนัด
ผมก็ว่าจะ รอนาเล็กมา
นะ
อืม
ถ้านาเล็กมาจะ ถามนาเล็กว่ามีปากกาไหม
อืม
เอา
ถ้ามีปากกาว่าผมจะเขียนกับฟองน้ำเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเอาไปตั้งหน้าบ้านนี่
จะทำอะไร
บอกรับบริจาคผ้าปูที่นอนเก่า
เขียนว่า
อ๋อ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวซื้อตลาด
เดี๋ยวเดี๋ยวพามาให้เดี๋ยวที่นอนดีเลยแหละ
ใครจะทิ้งผ้าปูที่นอนเอามาบริจาคทำบุญนี่ <laughs> ผมจะเขียนเลย
<laughs> เออโอเคโอเค
เนี่ยจะเอาไว้เนี่ยหน้าประตูเนี่ย